เราทุกคนนั้นล้วนเกิดมาจากพ่อแม่ นี่คือความแท้จริงของชีวิต เมื่อเราย้อนกลับไป ก็จะพบว่ามีพ่อแม่มากมายมหาศาล ที่สร้างพ่อแม่ของเราขึ้นมา นี่คือข้อเท็จจริง นี่คือหลักการแห่งการสร้างสรรค์ หลักการเหล่านี้มันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นเองได้
ท่านทั้งหลายครับ เมื่อท่านดูภาพ เหล่านี้ ท่านมีความคิดเห็นอย่างไร ท่านเกิดมาจากภาพเหล่านี้หรือไม่ ท่านรู้คำตอบเหล่านี้เป็นอย่างดี แต่ปัญหาก็คือเรานั้นติดอยู่ในความเชื่อ ท่านที่รักทั้งหลายครับ ตราบใดที่เรายังมีความเชื่อที่แตกต่างกัน ความเชื่อที่แตกต่างนั้นคือปัญหาเบื้องต้นที่ขัดขวางไม่ให้เราไปสู่ปลายทาง แห่งความแท้จริง ดังนั้นในตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา เราต่างมีชีวิตที่เหนื่อยยาก เพื่อที่จะเอาชนะปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ท่านทั้งหลายครับ หลักการแห่งการสร้างสรรค์นั้น คือสัจจนิยมสากล เมื่อมนุษยชาติ เข้าใจความแท้จริงเหล่านี้ การถกเถียงทั้งหลาย เกี่ยวกับชีวิตนั้นจะยุติลง รวมถึงปัญหาต่างๆระหว่างกัน ของมนุษยชาติก็จะยุติลง สงครามและความขัดแย้งทั้งหลายจะยุติลง ท่านที่รักทั้งหลายครับ ท่านจะต้องเข้าใจ หลักการแห่งการสร้างสรรค์ สิ่งที่เป็นพื้นฐานที่สุดของหลักการแห่งการสร้างสรรค์ก็คือฐานสี่ตำแหน่งนี้ คำตอบของฐานสี่ตำแหน่งนี้ ก็คือโครงสร้างของครอบครัวนั่นเอง ท่านทั้งหลายครับ เรามาดูรายละเอียดกันมากขึ้น เมื่อเราดู Family Network นี้ เราสามารถเข้าใจอย่างแท้จริงว่าหลักการที่คุณพ่อค้นพบนั้นก็คือความแท้จริง ภาพเหล่านี้ นี่คือสัจจนิยมที่จะนำเราไปสู่ความแท้จริงที่เสมอกัน ในที่สุดมนุษยชาติจะเข้าใจ ชีวิตว่าเป็นเรื่องเดียวกัน ผมติดตามเรื่องนี้มา สามสิบสาม ปี สิ่งที่ผมพบก็คือมันไม่มี ข้อโต้แย้งใดๆที่จะโต้แย้งหลักการเหล่านี้ได้ มีผู้คนมากมายเรียนรู้หลักการเหล่านี้ แต่พวกเขานั้นไม่ได้ใช้ประโยชน์ จากหลักการเหล่านี้ ดังนั้นนั่นคือปัญหาอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งเราจะต้องทำความสะอาดทัศนะของเรา เพื่อที่เราจะเข้าใจถึงความแท้จริงของชีวิตของเรา ความแท้จริงเหล่านี้มีคุณค่าที่ศักดิ์สิทธิ์สูงส่ง เป็นสิ่งที่อัศจรรย์ มากกว่าสิ่งใดๆในเอกภพนี้ นั่นคือความหมายของชีวิต เราทุกชีวิตนั้นเกิดขึ้นมาจากมาตรฐานเหล่านี้ ดังนั้นไม่ว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ มันไม่ได้ยิ่งใหญ่ไปกว่าความศักดิ์สิทธิ์ของชีวิตของเรา นี่คือข้อเท็จจริงที่เราจะต้องพิจารณา และเข้าใจร่วมกัน ความเข้าใจนั้นจะมีพลังมากมายมหาศาล ที่จะขับเคลื่อนชีวิตของเราไปสู่อุดมคติ อย่างแท้จริง เรามาศึกษาหลักการเหล่านี้ร่วมกันนะครับ
การร่วมกันสร้างอุดมคติ อย่างเป็นแก่นสาร ถ้าหากเราทุกคนใส่ใจและมั่นใจในสิ่งเหล่านี้ มันจะสร้างประโยชน์อันมหาศาลให้กับมวลมนุษยชาติ นี่คือทรัพย์สมบัติที่เรา ร่วมกันแจกจ่ายออกไปสู่พี่น้องของเรา เราจะเปลี่ยนความเป็นศัตรูให้กลายเป็นมิตรแท้และร่วมกันสร้างสรรค์อุดมคติตามอุดมคติเริ่มแรกแห่งการสร้างสรรค์ที่ได้สร้างหลักการเหล่านี้ขึ้นมาและได้สร้างชีวิตของเรา ซึ่งเราทุกคนนั้นล้วนเกิดมาเหมือนเหมือนกัน ดังนั้นเราจะต้องเข้าใจความแท้จริงในชีวิตของเรา อย่างตรงไปตรงมา และเหมือนกันทุกประการ
คุณพ่อซันมินมูนนั้นเป็นผู้ที่ค้นพบหลักการเหล่านี้ และนำมาสอนเรา ความแท้จริงเหล่านี้จะช่วยปลดปล่อยมนุษยชาติจากวัฏสงสารหรือความไม่รู้ ซึ่งพระศาสดาทั้งหลายล้วนกล่าวถึงยุคต่อไปที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็คือเวลาปัจจุบันนี้ ภาพเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าพ่อแม่มากมายมหาศาลไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นเองได้ ดังนั้นข้อสรุปก็คือมันจะต้องมีพ่อแม่เริ่มแรกคืออดัมกับเอวาที่เป็นจุดกำเนิด ของชีวิตของเราทุกคน ผมเชิญชวนท่านทั้งหลายเข้าไปดูช่อง YouTube ชื่อ Understand Point Understand Together และร่วมกันเสวนาในวงกว้าง เพื่อที่จะร่วมกันพิสูจน์ว่านี่คือความแท้จริงหรือไม่ ในที่สุดแล้วเมื่อมนุษยชาติเข้าใจความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ นั่นคือ เส้นทางร่วม ที่มนุษยชาติจะไปสู่สันติสุขและสันติภาพอย่างสมบูรณ์ นี่คือจุดเริ่มต้น ของยุคใหม่ ยุคที่มนุษยชาติจะเข้าใจถึงรากฐานของชีวิตอย่างแท้จริง แล้วเจอกัน ที่ช่อง Understand Point Understand Together นะครับ